สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC In Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC In Love ด้วยนะครับ
ไก่เด้อ โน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 เปียกแล้วเปียกแล้วลูก เปียกแล้วบัดนี้ ทางรถทางรถ โอ้ ถึงหัวถึงหัวโอ้ โอ้ยยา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 ย โอ้ยน้ำตกด้วยนี่ ว่าไม่น้ำตกด้วยนี่ถอยไปถอยไป ถอยไป โอ้ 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 โนโนอย่าจับอย่าจับดี รถแหม ถูถู ถูเร็ว ถูถู ไข่ซะเนาะ ถูถูถู
บายบายเครื่องบิน
เปียกแล้วไปหาป๊าป๊าไปมาไปมา ไปเด้อ เอา ฉีดไปเนี่ย โอเค โอ้ย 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 โอ้ย
เอาขึ้นแล้วว่ามัน
โอ้ย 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 ไป อย่ามา อย่ามา อย่ามาพี่ พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง มาฉีดพี่เลี้ยง ฉีดพี่เลี้ยง เออ ฉีดนี่นะ ฉีดนี่นะ เออ เออ อย่ามาอีก อย่ามาอีก ตรงนี้ ตรงนี้ หยับมา นี่ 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 นี่
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ฉีดนี่แน่นี่
ว้าว ฉันไม่ได้เล่นน้ำค่ะ
นี่ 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 ทีนี้ เออ
เอ้ย เก่งแท้ นี่ ผู้ใดล้างรถให้ยาย โอ้ ล้างขา ล้างขานะ อุ้ย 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 บ่ได้เอาสูทว่ายน้ำเนาะ มีสูทว่ายน้ำอยู่ดิ
เอา มองนี้ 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 มองนี้